ในวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 64 นี้ เรียกว่าเป็นวันเงินเข้าชุดใหญ่ประจำเดือนเมษายนเลย ซึ่งภาครัฐก็จะโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน 4 กลุ่ม 4 รายการ ซึ่งทั้ง 4 กลุ่มก็ประกอบด้วยกลุ่มที่ 1 กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาทนะครับ ก็ยังคงได้รับในอัตราเดิมนะครับ ยังไม่มีการปรับขึ้นเป็น 1,000 บาทเท่ากันทุกคน หรือว่าเป็น 3,000 บาทตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใด นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ 600 ถึง 1,000 บาทเหมือนเดิมครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการ ซึ่งกลุ่มผู้พิการนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยนะครับ กลุ่มย่อยที่ 1 ก็คือผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ก็จะได้รับเบี้ย 1,000 บาท กลุ่มย่อยที่ 2 ก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการนะครับ เงินเข้า 9 เมษายนนี้ 800 บาท เงินเข้าบัญชี และก็จะได้รับพิเศษอีก 200 บาทนะครับ ซึ่ง 200 บาทพิเศษนี้เงินก็จะโอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประมาณวันที่ 22 เมษายนนี้นะครับ ก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดอีก 200 บาทออกมาใช้ได้เลยนะครับ 200 บวกกับ 800 ก็เป็น 1,000 บาท และกลุ่มย่อยที่ 3 ก็คือผู้พิการทั่วไปที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ได้รับเบี้ยความพิการนะครับ เงินโอนเข้าบัญชีที่คนละ 800 บาทเหมือนเดิม นะครับ อันนี้สำหรับกลุ่มผู้พิการ กลุ่มที่ 3 นะครับ เป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อยนะครับ ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กนะครับ ในวันที่ 9 เมษายนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้รับ 600 บาทต่อเด็ก 1 คนนะครับ ผู้ที่ได้รับเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็เงินเข้าเหมือนเดิมนะครับ ส่วนผู้ที่เคยไปลงทะเบียนมา ก่อนหน้านี้นะครับและรอรับเงินอยู่เนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะครับแต่ว่าทุกเดือนเนี่ยก็จะมีคนที่ได้รับเงินอนุมัติเพิ่มเติมนะครับถ้าท่านได้รับวันที่ 9 เมษายนนี้เป็นงวดแรกนะครับท่านก็จะได้รับย้อนหลังนะครับเรียกว่าทบต้นเลยนับตั้งแต่เดือนที่ท่านไปลงทะเบียน สมมุติท่านไปลงทะเบียนเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับถ้า ท่านเข้าเกณฑ์ได้รับในเดือนเมษายนนี้ก็ได้600คูณ6ย้อนหลังไปเลยนะครับก็เป็น 3,600 นะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และกลุ่มที่4นะครับที่จะได้รับเงินในวันที่ 9 เมษายนนี้ก็คือกลุ่มอสม.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและอสส.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับก็จะได้รับเงินค่าป่วยการนะครับซึ่งก็คือเงิน ที่ภาครัฐนั้นโอนให้เป็นประจำทุกเดือนนะครับเป็นการตอบแทนน้ำใจในการทำงานแต่ว่าภาษาทางการเนี่ยเขาเรียกว่าค่าป่วยการนะครับก็ได้รับคนละ 1,000 บาทนะครับส่วนที่ภาครัฐเพิ่มเติมมาให้อีกเดือนละ500 บาทในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นั้นนะครับอีก500 บาทนี้นะครับก็น่าจะโอนให้ในวันที่ 18 เมษายนนะครับก็คือ 9 เมษายนได้ 1,000 บาทและ 18 เมษายนก็จะได้รับเพิ่มอีก 500 บาทนะครับที่ภาครัฐเพิ่มเติมมาให้นะครับอันนี้เป็นการประมาณการเบื้องต้นนะครับสำหรับเงินค่าป่วยการสำหรับพี่น้องอสม.และอสส.